โซเชียลแตก
วีรกรรมล่าสุด
เขาขับรถไปไงขับรถไปแบบว่า
ห้าชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ถามว่าทำไมไม่บินคะ
ไฟไม่มีครับ
<laughs> ณเวลานั้นใช่ไหมใจเราอยากจะไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ไม่มีไฟครับ ใช่ก็คือ
โอ้ใจมันอยากจะไปใจมันไปอยู่ถึงพิษณุโลกแล้วต้องขับ
ค่ะ ใช่
คือในอีเวนต์เขามีร้องเพลงไงครับแล้วแบบว่าเขาไม่เคยร้องเพลงร้องร้องสดด้วยเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบ
อ่า
อืม
เหมือนเป็นคู่ซ้อมให้ก่อนวันงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยอยากเห็นว่าผลงานที่เราซ้อมด้วยกันจะเป็นยังไงอะไรอย่าง
ค่ะ
นี
เงี้ยก็เลยแ
่
อืม
อบไปดูอะไรอย่างเงี้ย
ห้าชั่วโมงแค่นั้นเอง
ใช
ห้าชั่วโมงบอกบ่อกเดี๋ยวหัวใจเขานำทาง
ผมวิ่งมาราธอนสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงยังวิ่งได้เลยครับผม
เออวิ่งรถไปแป๊บเดียวทำไมจะไม่ได้ล่ะ
เอ๊ เออ
ตอนไปพิษณุโลกเห็นพลไปถ่ายรูปกับต้นไม้ที่เป็นรูปหัวใจจริงๆเลยอ่ะมีถ่ายรูปกับแฟนคู่ด้วยไหมคะ
ครับ ครับก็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 มีแหละครับ
อุ๊ย
ถ่ายเดี่ยวถ่ายคู่ถ่ายรวมถ่ายหนุนนะครับ
ยังไงเขาน่ารักตรงไหนเขาน่ารักตรงไหน
ก็อยู่ด้วยแล้วมันแบบสบายใจอะไรเงี้ยอยู่ด้วยแล้วแบบเวลาเขายิ้มอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเรารู้สึกมันผ่อนคลายมันสบายใจดี
อืม อ๋อเรียกแฟนหรือยังคะตอนนี้เรียก
คือรอย
เป็นพิธีกรเหรอครับ
แฟนได้หรือยังคะ
พิธีกรหรือเปล่าเนี่ยนี่พิธีกรมีสามคนเค้กหรือเปล่า
เอ อ
ใช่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 
คือ
สามแซ่บไงอีกหนึ่ง
คุณเห็นคุณ
สามแซบไง
อีกหนึ่งท่าน
เห็นป้ายไม่ได้คุณเห็นคิวไม่ได้เลยนะฮะ
ใช่สามแซบไง
คือรอยยิ้มอ่ะอย่างพลบอกเขารอยยิ้มเขาน่ารักเขารอยยิ้มเขาสบายใจแต่ฉันก็ยิ้มได้
ไหน
เออ
น้ำตาลก็
ยิ้มดิฮะ
แข็งแข็งนะเราอะ
อันนี้เริ่มเริ่มไม่ค่อยสบายใจ
รอยยิ้มของเขามันแตกต่างจากคนอื่นอย่างไรล่ะ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นยิ้มที่แบบ สดใสอ่ะอย่างงี้ดีกว่าเออประมาณนั้น
อืม
ตอนนี้เรียกคุกกี้ว่าแฟนได้ยัง
เฮ้ย ครับอ่า
เอ๊ะ
อ้า วโอ้ยหวานกันอีกแล้วเราเบื่อเลย